นี่คุณจ้าได้แล้ว
นะครับ
โอ้โห
หัวบิน
เพราะอย่างเดียว
มันจะเริ่มบินมา
เอาไม่ถึงตอนนั้นอ่ะ
น้ำมาเข้าร่มทำไมมันวิ่งตามแล้วเอาให้มันนะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ช่องสมายกินทรีเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เดอะ Bonanza X อะไรอะไรวะ ทีเล็กอะไรสักอย่าง
นั่นแหละ
วันนี้เราอยู่สวนสัตว์ที่เขาใหญ่นะครับ วันนี้เราจะไปดู มีนาจะไปดูตัวอะไร
ฮะ ดูอะไรนะ
ผีไม่มี
ฮะ ดูอะไรนะ
ดูยีราฟ
แต่เขาไม่ค่อยอยากดูสัตว์นะ ไอ้ได้
ผู้ใหญ่150เด็ก80 บาท
80ต้องดูความสูงหรือว่าดูอายุวะ
ก็ดูความสูง
มากทำไมขาสั่นเถอะวะ มันก็ไม่มีขา มาดิ
เดี๋ยว ไม่ให้ลินจาอุ้มเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมแม่อุ้ม
เห็นไหมให้ลินจาอุ้มหนึ่งสอง
เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ย เราเอาบัตรไปแล้วเราก็จะได้แครอท
ใช่เราต้อง
ต้องเอาบัตรไปแลกก่อน เอาให้จ้าให้
แลกอาหารฟรี
จะ
นี่นะครับ
มาเดี๋ยวแม่จับมือ มา ก็ให้ทางในก็ได้เลยนะไป บ๊ายบาย
เราไม่ ไม่ดู
มาทางนี้ มันไม่กัดเลย
แต่ที่ได้ตัวไหม
มันแย่งกันนะ
ไอ้กรงละอันพอเดี๋ยว มันมีหลายตัว
แย่งกันแย่งกัน ไม่น่าจะไปให้ตัวอื่นด้วย
ไปให้ตรงอื่นด้วย
ไม่น่าเดี๋ยวมียีราฟอีกข้างใน
ฝากไว้ด้วยครับกับช่องจ้าวันพระ
ดูตัวนั้นแบบนอนปิดตา เห็นไหม เห็นไหมพี่เต๋าน่ะ
สงสัยมันรัก
นอนปิดตาอยู่ข้างในนู้นน่ะ
หายมองไม่เห็น
สงสัยมันรัก
มันรักจ้ะมันอายนอนปิดตา
ตื่นมาแล้ว
นี่ มันอยู่นี่พี่เต๋า
เหมือนหมาเลยอะ
จริงๆแล้วบอกมันมาแล้ว
ลิงหรือนกวะเนี่ย สวนสัตว์นู่นไม่มีแล้วนี่ อันนี้สวนสัตว์ มันต้องเอามือหยิบ
มือ
มันไม่เอา มันปีนอยู่เดี๋ยวมันก็ตก
ถือ ว่ามันจะได้ออก YouTube นะเฮ้ย
อ๋อ
เอ้ยโอ้
อะไรเยอะอะไรเยอะละเอ้ยยังยิงเลยวะ
ยิงเลยเฮ้ย
เร็วเร็ว
หยิบ
โอ้ยโลก
ไปเกมจ้าไปเถอะ
ไม่เคยเห็นเลยนี่มีแต่ สัตว์ไม่เคยเห็นนะนี่ เออใช่ ข้างหน้านู่นน่ะมันนอนอยู่ตรงมุมนู่นน่ะ
ไหน
นู่น โต
อาหารกระต่าย
มีกรงนะครับกันนกหลุด กด
ใส่ลิชาน อันนี้จะเป็นนกนู่นนกอยู่ฝั่งโน้น
นี่คืออาณาจักรนกนะครับ สวนสัตว์เขาใหญ่ จะมีแต่ นกมีแต่สัตว์แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นนะ นกพวกนี้เราไม่เคยเห็นหรอก แต่มันไม่เหมือนนกกระจิบนกกระจอกแถวบ้าน จ้ากำลัง ล่อซื้ออยู่ตอนนี้ นี่ มันไม่ลงมากินนะ
นี่นามใช่ของจริงนะน่ะ
มันของจริงนะเนี่ยไม่ใช่หุ่นยืน
เพราะว่ามันนอนหลับอยู่
มารับ
อยู่ใต้ต้นไม้จ้ะ
นี่คุณจ้าได้แล้วนะครับ โอ้โห
หัวบินหยิบเลย ไปแล้ว
ไปแล้ว ว้าว นี่นะเข้าไปใกล้ด้วย
น่าดูดูแกะดูแกะเป็นด้วย อุ้ย น่ารักนะดูสิ นกจ๋า
เออ
ใครเรียกวะ
นี่ไงตัวข้างในนะจ๋า
นกมันพูดได้
ไหนเป็นเนื้อเป็นพ่อมั้ง
เอาไปบนหัวนะเอาไปบนหัว
จ้าเรียกไอ้ตัวนั้นนะ
ไอ้นู่น
พี่สาวเขาไม่ยอมบิน
ก็อย่างเดียวเลยเออ
ไม่น่ากล้าให้ไหม อ่ะ
ก็อย่างเดียว
มันจะเริ่มบินมา
สวยงามมาก
อิ่มเหรอวะ
เวลาดูเขาแกะกิน
นี่ก่อนนะครับ สุนัขจิ้งจอกและคูน สิงโตขาว
ระวังมันกินน่ะ
เม่นก็มีโอ้ย อย่าตกใจ
มาถ่ายดู เม่นค่ะเม่น
เม่นไปดูฟันมันดูฟัน
ดูฟันมัน หุยดูฟัน กล้าให้ได้ไหม
เหมือนเลย
มันกินไหม
ไม่กินไหม
ห้ามยื่นมือ
อยากปลาทอดนี่
น้ำกล้าให้หรอก
นี่ไง
ยีราฟค่ะอันนี้ยีราฟ รู้จักไหมคะ
นี่ยีราฟครับ
จะให้
กระจอกเทศ
มา งั้นออกมาไม่ได้ดอก
มันออกมาไม่ได้อยู่ในคอก
นะเขาไม่ได้มีลิ้นเหมือน มาแล้ว
โอ้ตกใจ
เอาไม่ถึงตอนนั้นอ่ะ
อ๋อมีนะมาเนี่ย
ดูปากเจียวดูปากเจียว เนี่ย ลิ้นไม่ยาวเท่าสวนสัตว์โคราชดอก
อันนี้มันตัวน้อย
ตัวนั้น
อันนั้นมันตัวใหญ่กว่านี้หลายพัน
มวย
เฮ้ยที่ไหนเนาะ
เจออยู่นี่
เฮ้ยไม่ใช่ ไอตัวนั้นมันอยู่ในโคก
เล็บ
จะให้ตัวนี้เลย
เนี่ยชอบจิกเขา
จ้าระวัง จ้ามันไม่ถึง
ให้มันยิกกินเองมันจิก
อุ้ยลิ้นไม่ยาวเท่าตัวนั้นดอก ไปเรียกตัวนู้นมา
มีน้าให้เลย
ตัวนี้ให้ยังตัวนี้
ไปจับมือมีน้าให้
มาแม่มาให้ มา
ว่า
อันแค่นี้เอง
ที่เขาเลี้ยงกัน ตามเด่นบ้านอะไรเงี้ย
ฮะ
ตามเด่นบ้าน
What is เดิน
ซูนคาต้า
มาเนี่ยมาเนี่ย
เต่าซูนคาต้า
เดี๋ยวเรานั่งเฉยๆนะครับครับมือต่อย
มาให้นะ
ต้องรอฟ้าผ่ามึงต้องเอากลับบ้านด่าดิมันงับมือ
เอาครับมือหน่อย
กินไหม
นี่ให้มันกัดมือนะ
ตัวใหญ่
น้ำมาเข้าร่มทำมันวิ่งตามแล้วเอาให้มันนะ ตอนนี้เท่าไหร่28 ล้านปี
โอ้อยู่ได้หลายปีครับ เดี๋ยวให้ไป
เดี๋ยวให้กระต่ายไปไหม อยู่กันที่โซน
กระต่ายค่ะ พี่ก้าขอแครอทหน่อยจ้ะ
โอ้ยตกใจ
อ่ะตัวนี้กิน
คิดถึงกระต่ายสิ
ตกใจแม่ตะกี้มันแยกไปดูตกใจเลย
เฮ้ยตัวนี้กินน่ารักดีดูอ่ะ มีแย่งอีกมีแย่งตัวนี้กินคอยดูนะ
มาจะกินไหม
เดี๋ยวให้แป๊บนึง อ่ะ
ตายเขานำไม่ให้มันได้ทำอะไร
ดิ้งดิ้งเดี๋ยวนี่
น้อยอย่ามาแซง ใครก็ได้
ดูมีนะให้
เฮ้ย
นะให้ตัวน้อยเนี่ย
เฮ้ยอย่ามารวมกันดิ
ให้เลยลูก
ติมเลย ตัวก็ไม่หลายเท่าไหร่หรอก
อ๋อ
นู่นน่ะอยู่ที่กรงนู่นน่ะ
อย่ามาแย่งกัน
ให้ตอนนี้ขนฟูดีอะ
ตัวนี้เราเนี่ย ฟูกว่า
มา
อ่ะหมดละ
แต่แล้วมันเป็นสองสี
ไหน
ไม่ใช่ตกใจ
ให้มันสิลูกให้หมด
อัลปาก้า
ก้าอัปกาอัปกา
เหมือนปาปริก้าเลยเหมือนไหม ตัวมันก็จะ เหมือนตัวเหมือน แกะแต่ว่าคุณ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ
หนูมันเยอะเหม็น
เหมือนการ์ตูนเรียก
อ่ะอ้วน
มอง งงเอา นกแก้วนกขุนทองอู้แม่งนกโคตรเยอะเลยวะ สวยด้วยสีโคตรสวย สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สับตะไคร้ให้ด้วย
ที่ช่อง
สมัยกินทรีคลิปหน้าจะมีอะไรรอดู
เพราะว่าก็ยังไม่รู้
นี่ก็เหนื่อยมาก โอ้โหเดินขึ้นเขาแล้วเนี่ย